คลองนี่
เฮานี่
ยาวจักเมตรครับคลองนี่
ห่วย จักเม็ดละเด้อ สิบ่แม่น 40 บ่ เพราะว่าเอาเบิดหน้าตัก หน้าตัก
อ๋อ
เพราะว่าอันขี้ดินนี่มัน 4 ไร่เด้
สุดแดน
จ้ะ นี่มัน 4 ไร่เด้
ครับ
แล้วเฮาจะเอาหน้าตักมาโลดนะ สิบ่แม่นเกือบ 40 พุ้นบ่
กว้างเท่าใดครับ
กว้าง 7 เมตรอยู่บ่ ลืมล่ะ
ครับ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
ประมาณเนาะ เลิกบ่เลิกอันนี้ เลิก 2 เมตร
เลิก เพราะว่าบ่เฮ็ด 2 เมตร
เลิก ว่า
จากเตาพักตัวนี้ลงไป 2 เมตร
จ้ะ เพราะว่าอนาคตคือว่าสิเลี้ยงปลาดุก
ครับ
นะ อ้อมไว้นะ เป็นอนาคต
ครับ
นะ สิเลี้ยงปลาดุกน่ะ สิเอาแยงมาอ้อมไว้ล่ะ เวลาไผอยากซื้อเฮาก็ขาย
ครับ
บ่มีอยากซื้อเฮาก็กินซี้นะ วางอนาคตไว้ให้ลูกให้หลาน ให้หลาน
อันนี้เฮาก็ลงทุนเอง
แม่น ลงทุนเองเบิด หนองสานี่
ครับ
อันนี้จก 10,000 นี่ โอ้ย 15,000 แม่นี่
ค่าจกนี่นะ
จ้ะ 15,000 จกทีแรกเขาเอา 10,000 มันบัดว่าสิเฮ็ดคลองน้อยๆ นะ
ครับ
สิเฮ็ดคลองบัดนี้มันผัดบ่ เอ้า ผัดบ่มีน้ำ มันผัดได้น้ำน้อย มาให้มาเอามาปลูกกันนะ มันผัดได้น้ำน้อยบัดนี้
อ๋อ
เฮาก็เลยมาขยายออกอีก 5,000 เลยเป็น 15,000
ครับ
ทุนเจ้าของนี่แหละ
ทุนเจ้าของจกเอง
เพราะว่าคันทุนเพิ่นมันผัดได้ตามเป้าของเพิ่น มันผัดสิเบิดขี้ดินเฮาโพด
ครับ
นี่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอาน่ะนะ
การที่มาเฮ็ดเกษตรนี่ เฮาได้ไปอบรมไสอยู่บ่ครับ
อัน บ่ บ่ได้อบรม คือว่า
บ่ได้ไปอบรม
บ่จ้ะ บ่ได้ไป บ่ได้ไป คืออยากเฮ็ดก็เฮ็ด คือว่า โอ้ ถ้าเฮาเฮ็ดนี่ คือเฮาคือสิพอได้กินได้อยากนะ
ครับ
ก็เลยว่า อ่ะ ขุดสาไว้ซะ ขี้ดินเฮาก็อันนั้นก็เฮ็ดนาซะ อันนี้เฮาก็เลี้ยงปลาไว้ถ้ากินซะ
เฮ็ดด้วยความชอบ
แม่น มักทางแนวนี้
ครับ มักมาทางเกษตร
มักมาทางนี้
ครับ
มาทางนี้ดีบ่ มาทางนี้ก็มา อันชอบทางนี้คือปลูกไว้บ่กินก็ตาม
ขอแต่ได้ปลูก
จ้ะ
<laughs> ขอแต่ได้ปลูก
ขอแต่ได้ปลูก มาแจก ปลูกแล้วบ่ได้กินได้นี่
อันนี้มันจัก ปลูกได้จักปีครับตัวนี้
ปีกายนี่
ปลูกปีกายนี่
แม่น
ปีนี้ออกดอกแล้ว
มันออกแล้ว อันต้นมะเขียบนี่
ครับ
มันออก มันปีหนึ่ง 2 ปีมันก็ได้กินแล้ว มึงได้นี่ บ่ได้ลำไรนำมันนี่ ปลูกกระสาดไว้โลด
ปลูกไปตามคันไฮ่คันนาก็เป็นหมากเนาะครับเนาะ
แม่น <laughs> ง่าย ปลูกอันผักปลูกหญ้านี่จะมันง่าย มันแต่มันหาเมื่อยแหน่จักหน่อย
เมื่อยแต่ก็มีความสุข
แต่ก็มีความสุข ตื่นมาอยากมาโลดเด้
ครับ
ขึ้นมาตะวัดนี่เฮาก็อยากมาโลด
เป็นต้นมะพร้าวต้นมะฮุ่ง
จ้ะปลูกไว้ต้นมะฮุ่ง อันนี้ปลูกพร้อมกันกับตามิตรนั่นล่ะแต่เราดูแลบ่ดีเราลาวเพราะเราเป็นผู้ชาย
ครับ อ๋อ
เราผัดมือ ใส่ปุ๋ยมือหดมือบ่หดแล้วผัด
ครับ เอามาปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันกับของเราที่งามๆน่ะ
ครับ
เพราะว่าขุดปีเดียวกันน่ะนะเพราะเทื่อที่สองแล้วมาปลูก
ครับ เป็นหยังเราคือเน้นเป็นหมากกล้วยกับต้นมะพร้าวครับ
อันนี้บ่
ครับ
มันง่ายดี
มันง่ายการดูแลง่าย
มันง่ายคือดูแลมันง่ายสมมุติว่า
ครับ
เฮาเฒ่าแล้วแม่นบ่หาลูกหลานเขาบ่ดูแลนำเฮาเด้เขาก็ได้กินคือเก่า
ครับ เป็นพืชระยะยาวเนาะครับเนาะ
แม่นมันเป็นพืชระยะยาวถ้ามันเป็นแล้วมันก็ทุกทางกินแม่นบ่
ครับ
มะพร้าวนี่มัน กินบ่เบิดก็ขายได้อะนะ มะกล้วยนี่คือกันนี่ บ่ได้ดูแลมันมันก็เลยเป็นจั่งซี้
ครับ
ก็คือจั่งซี้แล้วนะมาลางเทื่อก็บ่ได้หดบ่ได้ดูมันบ่ได้หยังมัน
อ๋อ
อันนี้ขุดใหม่อันนี้
ครับ
ไปอยู่บ่ คันไปก็ไป นี่ขุดใหม่ปลูก
อันนี้แต่ก่อนมันเป็นไร่นาเป็นคันนาบ่
มันเป็นไร่นามันเป็นไร่นาจั่งซี้ มันเป็นไร่นามาแต่พู้นมันไร่นาราบกันเลย
ครับ
ก็เลยมาขุดคลองเป็นหยังคือขุด น้ำมาตั้งแต่พู้นมันมาผ่านายาย ปีใดมันก็มาท่วมปีใดมันก็มาท่วม ก็เลยว่าพอมีทุนมีหยังแล้วก็มาจกคลองนี่หมด6,000
ครับ
นี่คลองนี่
เฉพาะคลองนี่เบิด 6,000
แม่น 6,000เฉพาะคลองนี่ล่ะ
ครับ
คือ
เอา
มีเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นนะ
ครับเฮ็ดตามงบ
เฮ็ดตามงบของเราว่าปีนี้กูมีนี่เฮ็ดอันนี้จั่งซี้นะ
ครับ อันนี้ คันคูอันนี้เราเฮ็ดกว้างเท่าใด
ฮ้วยก็สิบ่แม่นเมตรกว่าบ่ฮึนี่ ก็สิบ่แม่นเมตรครึ่งบ่
ครับเราก็ได้ลงต้นมะพร้าว
แม่นจ้ะ
กับปลูกหมากถั่ว เป็นหมากถั่วปี
บักถั่วปีดอบักถั่วปีบักถั่วทหารบักถั่ว ภูพานเพิ่นอิหยังล่ะ
ครับ
อันนี้ก็เราจะปลูก บาง เดือนใดเดือนฝนตกนี่ล่ะ
ครับ หมากถั่วนี่ก็ได้เก็บขาย
บ่แม่นฝน เก็บขาย ให้เก็บแจกพี่น้องมันบ่ค่อยได้ขายดอกบ่
ส่วนมากสิเป็น แจก
แจก
<laughs>
แจก <laughs> เพราะว่าปลูกบ่หลายปลูกพอได้กิน
ครับ
แล้วกินก็แจกพี่น้อง
ครับ ส่วนมากสิเป็น แจกให้กับญาติพี่น้อง
แม่นแจกญาติพี่น้องเรือน
ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาแม่นบ่
เออไผอยากได้ก็มา กินแล้วเราก็เก็บไปให้ อันนี้มะเขือน้อยเด้นี่
อ๋อ
มะเขือน้อยนี่มะเขือหน่วยน้อยๆน่ะนะ
ครับ
นี่เห็นบ่นี่ ตะดกเป็นตาหน่าย
ยามแล้งมาจั่งซี้ก็รดแต่น้ำ
หดหยอดตาเอา มันบ่มีน้ำ <laughs> หยอดตามันบ่มีน้ำ
บ่ น้ำบ่พอ
น้ำบ่พอ บ่พอก็เซาหดแล้วเฮ็ดจั่งใด
ต้นมะเขียบนี่ไปซื้อเอาบ่
อันนี้กล้าเอา
กล้าเอาเพาะเอา
จ้ะ ก็ว่ากล้าเอา
เพาะจากเม็ดบ่
แม่น
อ๋อ
อันหน่วยใดที่เรากินมามันแซ่บมัน อันนี้แล้วเราก็เอาไว้อะนะ
ครับ
ก็ถิ่มใส่กระทะใส่ห้างผักนะ
ครับบัดนี้เราก็มาจิ้มใส่ถุง
ถิ่มใส่ห้างผัก เราก็มาจิ้มเอาที่ได้หมากนี่
อันนี้เป็นหมากน้ำบ่หรือหมากหยังหมากน้ำเต้า
หมากน้ำเต้า เออหมากน้ำเต้าขอนำเพิ่นนี่ล่ะทั้งพี่ล่ะเออขอนำคุณนายกับตัวนี่ล่ะ
อ๋อครับ
ขอนำเพิ่น
เอ้า บ่เฮ็ดค้างนี่ก็ได้แม่นบ่ครับนี่
ก็ได้อยู่ล่ะวะจั่งซี้
ไปนำตามขี้ดินไปนี่ก็เป็นหมากอยู่เนาะ
แม่น แม่นมันก็เป็นไปตามเรื่องมันนั่นแหล้ว เพราะว่า
อ๋อ
คันเราคั่วดีคือเพิ่นมันก็ดก
ครับ
มันก็แล้วแต่นำผู้เราคั่วแม่นบ่ล่ะผู้เราเฮ็ดนี่
ต้นมะพริกนี่ก็งามแท้ครับ
งามเด้ปลูกใหม่ปลูกพร้อมกันกับอันนี้
อ๋อ
บักพริกอันจินดา
ก็ฉีดยาบำรุงนำเนาะครับ
บ่ทันได้สีเลย
ยังบ่
บ่ <laughs> บ่ทันได้สีเลย มันแดดก็เลยบ่กล้าสีย้านมันตาย
ป๊าด ย้านมันลวก
แม่น ย้านมันลวก นี่ ดอกไม้ก็มาหว่านไว้
เป็นดอกไม้
อันนี้
ปลูกยายไปเนาะครับ
บักอึเก่ามันมีเบี้ยหนึ่งละหดมันไว้ได้หน่วยเสย นี่เด้อสุดพี่ละ6,000
อ๋อ 6,000
แม่น น้ำมันแห้งแล้วบ่มีฮอดน้ำหด
ครับ
ก็ไคอยู่ดอกบักพร้าวมันบ่ตายง่ายปานใด จั่งว่าปลูกพืชบักพร้าวเป็นหยังจั่งปลูกกับบักกล้วยนี่คือมันรักษาง่ายบ่มีน้ำเราก็บ่หด กำลังเป็นหน่วยได้ล่ะเห็นเด้
อืม ยามมื้อเช้าก็ได้มาสมดอกมันบ่
แม่น <laughs> มื้อใดเรามาหดเราก็ได้สมนะ อันนี้เป็นบักแตงลายปลูกไว้ซื่อๆนี่จักมันสิได้กินหรือบ่ได้กิน
ครับ
ปลูกลายไปหั้นแหล้ว อัน
พอได้ ออกมาไร่มานาเนาะครับเนาะ
จ้ะพอได้มานามานามันแบบมีความสุขได้ล่ะอยู่เรือนมันแบบโอ้ยนานหุงนานค่ำเพราะว่า
ครับ มานาก็สวาดเสวย
เออ อันนี้ก็นาบักแผนนี่
บ่
นี่นาบักแผนตัวนี้ ก็สุดนี่ละนาข้อย